สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ตาพามากินข้าวหมูแดงหมูกรอบค่ะทุกคน ราดกันเลยนะ นี่ โอ้ย บอกเลยทุกคนค่ะ น้ำราดยั่วๆ เลยค่ะ เทไปเลย เยิ้มๆ นะคะ น่ากินมากทุกคน ซูมมาแค่ๆ ได้เลยค่ะคุณแม่คะ คุณแม่ตากล้องน้ำลายย้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ ดูค่ะ น้ำเยิ้มๆ พันนี้เลย วันนี้ข้าวหมูแดงหมูกรอบทุกคน คำบุ้มๆ พันนี้เลยนะ นี่จ้า โอ้ย กินข้าวหมูแดงหมูกรอบอะ น้ำต้องพันนี้ น้ำราดต้องแบบสุดๆ แบบนี้มันถึงหรอย โห ซูมมาใกล้ๆ ไหม ดูค่ะ ทุกคน คือมันหรอยมากเลย อันนี้หมูกรอบนะ ละมุนโคตร ทุกคน ถึงตาจะใส่น้ำนี่เพิ่มค่ะ ข้าวหมูแดงหมูกรอบ วันนี้ตาสั่งมานะ ไม่ได้ทำเองนะทุกคน นี่ค่ะ ใส่น้ำ น้ำอะไรทุกคน นี่น้ำสีดำๆ นี่ ยิ่งหรอยไปเลยนะ ตาบอกเลยนะ ว่ามันจะยิ่งหรอย ยิ่งเข้มข้นค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ มันจะได้รสชาติแบบของซีอิ๊วอะ แล้วถึงกับความเผ็ดนะ โอ้ย ทุกคน นี่ค่อย เต็มคำค่ะ หมดไหมทุกคน จานนี้ สู้ตายค่ะ ฟิน กุนเชียงทุกคน มีน้ำซุปด้วยนะ น้ำซุปของร้านเขาอะทุกคน มันจะเป็นแบบว่า หอมพริกไทยอะ เขาจะใส่พริกไทยไปในน้ำซุปเนี่ย โคตรอร่อยอะ โอ้ย ต่อค่ะ ละมุน ตากล้องกลืนน้ำลายกลึบกลึบกลึบแล้วค่ะ คำนี้นะ โอ้ย หมูค่ะทุกคนดูค่ะ โอ้ย เยิ้มเยิ้ม อร่อย อร่อย ทุกคน โอ้ย น้ำลายไหลกันแน่นอน อร่อยมากทุกคน อันนี้ไข่นะ พร้อมน้ำราดเยิ้มๆ ทุกคนดูนะ โห ฟินมากวันนี้ มื้อนี้ หมดไปแล้วครึ่งจานค่ะทุกคน วันนี้แม่ตาพามากินข้าวหมูแดงหมูกรอบ ไม่ต้องถามนะคะว่ากี่แคลวันนี้ ทุกคนเอ้ย ละมุน แต่อย่ากินบ่อยนะคะ อ้วน <laughs> ใครชอบคลิปนี้ เป็นเมนูโปรดของใคร กดแชร์ไปให้เพื่อนเห็นด้วยนะคะ เห็นคลิปตอนกี่โมง คอมเมนต์บอกแม่ตาหน่อยนะคะทุกคนค่ะ ตาบอกเลยว่าต้องหิวค่ะ และจานนี้จุกจริงๆ ตาสั่งมาพิเศษทุกคน โอ้ย เต็มคำค่ะ ขอน้ำซุปหน่อย ขอซดเลยนะคะทุกคนค่ะ ไม่ดราม่านะ กินคนเดียวค่ะ กินคนเดียว กินยังไงให้คนอื่นหิวตาม กินแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ คลิปนี้ใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ตานะคะ และไปหาข้าวหมูแดงหมูกรอบกินกันค่ะ ทุกคนค่ะ บอกเลยว่าจานนี้แม่ตาจะจัดให้หมดจานเลยค่ะ ขอหันข้างนะคะ ข้างนี้หมดไปแล้วทุกคน นี่ ข้างนี้ยังแน่นๆ นะคะ ไม่อิ่มอย่ามาเรียกแม่ตาค่ะ ทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ ขอจัดแจงอีกซีกหนึ่งให้หมดก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ